อนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้คือพื้นฐานของ Travo ตัวเตี้ยอย่างแน่นอนครับ เอ้ย ครั้งนี้เขาให้กล้องถอยหลังมานะ เห็นตัวแต่งแล้วผมบอกได้เลยว่า มาแล้วนะครับกับ Hilux Travo ใหม่ครับกับ Standard Cab นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4x4 นะครับ 2.8 เกียร์ออโต้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับ Travo เนี่ยเขาได้เปลี่ยนนะครับจาก 4x4 เป็น 4 Tech นะครับ ต้องบอกว่าชื่อนี้ถ้าเขียนไว้ด้านหลังนะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองครับ กับรุ่นนี้นะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้หลายๆคนนะครับ ถ้าทางภาคใต้นะต้องบอกว่าคุณอาจจะได้เห็นค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะครับ หรือว่าเป็นหัวกระสือนะครับเขาเรียกกันนะ เป็นหัวเดี่ยวแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีตอนหลังนะ แล้วก็เป็น 5 ขอนะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ในครั้งนี้นะการปรับเป็น Travo ที่เปลี่ยนจาก Revo นะครับ Revo เนี่ยถามว่าปัจจุบันนี้เขายังขายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเขายังขายอยู่นะครับ แต่จะเป็นหน้าเก่าในรุ่น 2.4 เป็นตัวเตี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวยกสูงนะครับ จะเป็น Travo ทั้งหมดนะครับ และจะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 เท่านั้นนะครับ ในเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้กับตัวเกียร์ manual นะครับ พละกำลังของเครื่องยนต์จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 204 แรงม้ากับ 500 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ manual นะครับก็ต้องบอกว่า 204 แรงม้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าแรงบิดจะต่ำลงนิดนึงก็คือ 420 นิวตันเมตรนะครับ แตกต่างกันประมาณ 80 นิวตันเมตรนะ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.8 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 2.8 ตัวนี้กำลังเนี่ยแรงเท่าเดิมนะ แต่ว่าอัตราการประหยัดของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะ เพราะว่าอัตราการประหยัดของเขาเนี่ยเคลมไว้นะครับในอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยดีกว่า 2.4 ด้วยซ้ำนะ ต้องบอกว่าครั้งนี้โตโยต้าเนี่ยทำการบ้านมาอย่างดีทีเดียวนะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ยตอนนี้ตัวเตี้ยย้ำนะครับ ตัวเตี้ยไม่มีขายนะ แต่ตัวสูงเนี่ยเขามีขายแล้ว 4x4 หรือ 4 Tech นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้คุณจำไว้เลยนะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นตัวเตี้ยลงมานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ตัวนี้พอเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าดูมีความลงตัวและดูสวยนะ ผมบอกเลยว่าในรูปเนี่ยอาจจะดูรู้สึกว่ามันแปลกตานะ แต่คันจริงเนี่ยค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ จะแตกต่างจากตัวที่เป็น 4 ประตูนะครับ ก็คือแน่นอนนะไฟหน้าของเขาเนี่ยด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ไฟหรี่ แต่ว่าโปรเจคเตอร์ตัวไฟส่องสว่างก็ยังมีให้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับอ่ะกันชนหน้าเนี่ยจะแทบจะไม่แตกต่างนะครับ แต่เน้นด้านล่างเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเน้นในเรื่องการขับขี่แล้วก็ใช้งานที่แบบลุยๆนะครับ คันนี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับเขาให้ล้อกระทะแบบนี้มาเลยนะครับ ล้อกระทะแบบนี้ดียังไง แน่นอนว่าในเรื่องความแข็งแรงของตัวล้อแน่นอนนะ และหลายๆคนก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ชอบล้อนี้ก็เอาไปเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปเปลี่ยนกันไปตกแต่งนะเพิ่มเติมสำหรับเป็นระบบ 4x4 นะครับ ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ นี่ผมบอกว่าเป็นโลโก้เพจสีดำแบบนี้นะ 2.8 นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นตอนเดี่ยวแบบนี้นะ คือด้านท้ายที่เป็น cab มันไม่มีให้นะครับในส่วนของการเก็บของนะครับก็นี่ครับเขาให้นี่ตำแหน่งนี้นะครับก็คือเป็นตัวกันกระแทกนะครับ ถ้าเราขนของเนี่ยกันในส่วนของกระจกที่ของมันจะไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยยึดให้ตัว body ตรงตำแหน่งท้ายรถเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ นี่หูเกี่ยวนะครับ อย่างที่บอกครับ นี่เป็นรถแบบ 5 ขอนั่นเองนะครับ ก็คือนับจากตำแหน่งนี้เป็น 5 ขอแบบนี้นะ ตัวรถก็สูงแบบ 4x4 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เมื่อก่อนเขียน 4x4 ตอนนี้คือ 4 หรือ 4 Tech นั่นเองนะครับ เป็นโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้นะ ไฟท้ายนะครับไม่ใช่ LED นะ อันนี้ไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจนนะ เป็นหลอดแบบไส้แบบนี้นะ ข้อดีของไฟท้ายแบบนี้ก็คือฮาโลเจนก็คือลายตำแหน่งเดียวกันกับ LED นะ แต่ว่าเป็นฮาโลเจนปุ๊บ มันจะดีในเรื่องของหลอดไฟนะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับมีที่เหยียบให้ไหมตรงตำแหน่งนี้ไม่มีนะครับ เหมือนตัวที่เป็นตัว 4 ประตูหรือมาดูด้านท้ายรถนะครับ เอ้ย ครั้งนี้เขาให้กล้องถอยหลังมานะ กล้องถอยหลังคือเขาบอกว่าตำแหน่งเนี้ยดียังไง แน่นอนว่ามันเป็นช่วยในเรื่องถ้าคุณเกี่ยวหรือว่าใช้ชุดที่เป็นขอลากของตรงตำแหน่งนี้นะ มันก็จะมองเห็นในตำแหน่งนี้นะ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องการถอยหลังเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ จุดหนึ่งที่ครับที่มันแตกต่างครับจากตัวอื่นๆนะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นโลโก้แบบเล็ก ๆ เป็นเพจแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะ มันจะเป็นโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ปั๊มลงไปเลยครับ ด้านท้ายรถมันไม่ได้เปิดแบบนี้นะครับ แบบที่เป็นตัวล็อกนะ อันนี้เขาเปิดแบบนี้ตำแหน่งนี้อย่างนี้ จุดดีของที่การเปิดขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ คืออะไร แน่นอนว่าขนของเยอะๆนะ แล้วท้ายมันอาจจะบานได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยพยุงหรือตัวล็อกไม่ให้ตัวท้ายเนี่ยมันบานออกไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักทีเดียวนะ เพราะแน่นอนว่าเน้นความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้มีตัวแบบช่วยผ่อนแรงต่างๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ท้ายรถ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันครับ มาถึงภายในรถนะ เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะ มันมีความร่วมสมัยนะ คือทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ เรียกว่าคันนี้ค่อนข้างดีเนี่ยปรับขึ้นลงได้ นี่เข้าออกได้ คือเรียกว่า 4 ตำแหน่งนะ แล้วจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือต้องบอกว่านี่ครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนี่ถูก จากเมื่อก่อนเป็นหมุนๆ ตอนนี้เป็นปรับอย่างนี้ครับ เรียกว่ากดเอาเลยอย่างนี้ง่ายๆนะ ถ้าเป็น 4 row นะครับ ขับ 4L นะ ก็คือปรับเนี่ยกดลงนิดนึง นี่ปรับงี้ แต่คันนี้มันไม่ได้มีโหมดที่เป็น 6 โหมดเหมือน Overland นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโหมดแค่นี้แล้วก็เขามี diff lock ให้นะครับ แอร์นี่ก็ปรับง่ายๆแบบนี้นะครับ ชุดเกียร์ก็อยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ โดยรวมนะ อ๋อ คันนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะ เพราะรถในสไตล์นี้ต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้เบรกมือไฟฟ้านะครับ เพราะเขาไม่ต้องการด้วยเช่นกันนะ เรียกว่าเบรกมือแบบนี้ธรรมดาแบบปกตินะ ตำแหน่งเก็บของวางแก้วต่างๆเนี่ยก็ยังให้มาครบนะ อันนี้แค่ไม่มีช่องปิดนะครับต่างๆนะ แต่ว่าวัสดุต่างๆ ผมว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ อ๋อ แล้วอีกหนึ่งจุดนะ ต้องบอกว่านี่เบาะแบบผ้านะครับ ไม่ใช่เบาะหนังนะ คือตำแหน่งเอียงได้ประมาณหนึ่งนะ นี่ผมถอยสุดนะ ตำแหน่งผมขับจริงๆประมาณนี้ แล้วก็ เอียงได้นิดนึง คือผมว่าทัศนวิสัยหรือว่าตำแหน่งการนั่งต่างๆนะของตัวรถคันนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ โดยรวมนะผมมองว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ก็บอกว่าคันนี้คือพื้นฐานจากตัวสูงใช่ไหมครับพอเขาออกมาขาย Travo เป็นตัวสูงก่อน แต่ตอนนี้ Travo ตัวเตี้ยไม่มีนะครับ เพราะว่ายังเป็นตัว Revo เหมือนเดิมนะ เครื่อง 2.4 เขายังมีขายอยู่นะครับ Z Edition อนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้คือพื้นฐานของ Travo ตัวเตี้ยอย่างแน่นอนครับ แล้วจะใช้เครื่อง 2.4 ไหม ผมก็คาดเดาว่าเขาน่าจะลบเครื่อง 2.4 ออกไปนะครับ เหลือเครื่อง 2.8 เท่านั้นนะครับ สรุปโดยรวมครับกับหัวเดี่ยว Standard Cab นะครับต้องบอกว่าตัวรถคันนี้เป็นที่ถูกใจสำหรับสายบรรทุกอย่างแน่นอนครับ และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่าคันนี้นะครับเป็นต้นแบบหรือต้นทางนะครับสำหรับตัวเตี้ยนะครับที่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ และถ้าคุณนึกภาพไม่ออกว่าถ้าแต่งแล้วเนี่ยตัวยกสูง 4x4 เป็นยังไงครับ และครั้งนี้เขาใช้รหัสเป็น 4 Tech นั่นเองครับนี่ครับเขาแต่งออกมาให้ดูแล้วครับว่าหน้าตาเวลาแต่งออกมาแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่ามีความสวยงามและดูบึกบึนเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราอาจจะเป็นตัว standard นะ เราอาจจะมองภาพไม่ออก แต่พอเห็นตัวแต่งแล้วผมบอกได้เลยว่าคันนี้ดูแบบแข็งแกร่งและดูบึกบึนมากเลยทีเดียวครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ